โอเคทุกคนกันนี้เราเล่นตำแหน่ง carry ดีกว่า เออ เบื่อแล้ว <laughs> เรามาเล่นตำแหน่ง carry Valhein นะครับผม เออ support ของเราก็เป็นแก๊กเลย ไปดูที่ว่าแก๊กของเราจะดึงโดนหรือเปล่านะครับ มาครับผม เอานี่มาดีกว่า ไม่เอาละ stun แก๊กดึงมามีตายแน่นอน
Nope.
โอ้โห ไม่แตก <laughs> ไม่โดน แล้วนะ เราก็ถอย โอเค มีแบ็คแมนมา <laughs> I am Backman โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห ทาร่า ไม่น่า เอานั่นน่าเฟกขิวไปไอ้นั่นเลย เทลสี่แล้ว เราก็ต้องสี่ตาม อือหือ ตีตายยากสัตว์
เกอร์โยก
ถอยละจ้า ทาร่ามา
โซ่อนาคต
สวยงามครับ <laughs> กดสองรัวๆ โคตรหนกเลยเวียน แต่ทาร่าเอาไม่ลงสักทีเว้ย โอ้ยเออแก๊กมาแล้ว ตายแล้วอ่า ยังรอดไปอีกเหรอ ยังจะไปตีมันอีกอ่ะเออ โอ้ตียังไงมันก็ไม่ตายอ่ะ เอออ่าตายสักที ชึบชึบเออ อืม โอ้โหไม่ตายสักที ไม่มีตัดเลือดเหรอ
ไม่ตาย ไม่ตายย้ำยังไงก็ไม่ตาย
<laughs> โอ้ทาร่าทาร่าไม่อยากยุ่งกับมันอ่ะไม่มีตัดเลือด โอ้ยทาร่า ขอตัดเลือดหน่อย ใครก็ได้ โอ้โห โอเคเหลือทาร่าตัวเดียวแล้ว ไม่มีตัดเลือดนี่แหละประเด็นเนี่ย ปัญหาคือไม่มีตัดเลือด โอ้โห ไม่รู้เลือดกูพิมพ์ถูกเปล่า ไม่ยอมออก เฮ้ย ตัดเลือดกูได้อย่างวะเนี่ย เอ้ยแก๊กแก๊กอย่าไปไกลเออ แปลกๆนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ พอไปเติมเลือดแล้ว โอ้ยแก๊กก็จะทิ้มกันดิตัดเลือดหน่อยโอเคซาต้ามีตัดเลือดแล้วมึง เสร็จกูแน่มึงคราวนี้เฮ้ย โอ้เน็ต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 อย่าเพิ่งมาปิงตอนนี้ขอร้อง โอ้ยเฮ้ยเน็ตเน็ต ทาร่าเนี่ยตัวดี อืมไม่ทัน โอเคซาต้ายังอยู่อยู่ มีตัดเลือดอยู่โอเค วู้จบได้แล้ว โอเคมึงมีกูมีตัดเลือดแล้วไอสัตว์ มาดิกูมีกูมีเคียว จบ วู้ อ่า กว่าจะจบได้ วู้ เอ้ยจบดิ เออจะแอคกับควยเลย ไอสัตว์กูแบกให้กระดาษนี้แล้วเนี่ย โอเคทุกคน <laughs> อูก่อนจะจบได้ไม่มีคนออกตัดเลือด โอ้โห ก็ประมาณนี้ทุกคน ได้จะแก๊กได้อ้าวเราได้เหรอ อืม <laughs> โอ้โหกว่าจะได้ กว่าจะได้แต่ละคิว ไม่ใช่ดิกว่าจะฆ่าทาร่าได้แต่ละตัว โอ้โห โคตรรันทด ไม่ใช่อะไรละไอเราก็นึกว่า จะปิด damage ทาเออจะปิดทาร่าได้ไง <laughs> โอเคคนก็เจอกันอีกคลิปหน้ากันนะ ก็ผม